กราบสวัสดีเด้อจ้า พี่น้องชาวไทย ชาวฝรั่ง ชาว สปป.ลาว อยู่มุมใดของโลก ป้าอำพรกราบงามๆ สวัสดีคือเก่าเด้อจ้า บ่ว่าสิอยู่มุมใดของโลกเนาะจ้ะเนาะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยเงินทองเด้อจ้ะเด้อ มาอีกแล้วจ้ะ เข้าป่าอีกแล้ว สดชื่น โอ้ย น้องนี่ลมพัดต้นไม้วิววิววิวเนาะ นี่แหละ ธรรมชาติเนาะพี่น้องเนาะ ข้างหน้าป้าน่ะคือป่าเห็ดที่ป้ามาหาแล้วมันหลายเนาะ พี่น้องเอ้ย เบิ่งแหน่ เดี๋ยวอันป้าสิกลับกล้องให้เบิ่งเด้อจ้ะเด้อ นั่นน่ะ แค่นี้ล่ะพี่น้องนี่ ป้าสิให้เบิ่ง บ่ไกลบ้าน ย่างมานี่ นี่บ้านพี่น้องจ๋า บ้านเขา นี่ทางลง นี่ ป้าสิเข้ามาในนี่เบิ่ง นี่เนาะจ้ะเนาะ โอ้ย เบิ่งข้างหน้าน่ะ วิวสวยสวยพี่น้องเอ้ย เบิ่งแหน่จ้ะ สดชื่นรื่นรมย์เนาะ ได้มาบ่หลายดอกบางหันจ้ะพี่น้อง มา ป้าสิเฮ็ดเนาะ เฮ็ดต้มยำพี่น้องเนาะ ต้มยำ ต้มยำ เก็บก่อน เก็บก่อนพี่น้อง โอ้ย โชคดีที่หาได้เนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวไปทำความสะอาด โอ้ย เห็นบ่ ไปทำความสะอาด เดี๋ยวไปต้มยำ เฮ็ดน้ำพริกเผาเนาะ เฮ็ดน้ำพริกเผา แช่แข็งไว้ก็ได้จ้ะ มื้อนี้ไปบ่ค่อยมีพี่น้อง คนหานำแน่ล่ะ ฝรั่งก็หา ฝรั่งอยู่แถวนั้นเนาะ เพราะส่วนมากฝรั่งเขาสิกินอยู่สองเห็ดเด้อพี่น้องเด้อ เห็ดเผิ้งหวานกับเห็ดอันนี้ล่ะนี่ คนทางนี้นะ แล้วก็สิกินอยู่สองเห็ด ส่วนมากก็บ่ค่อยเก็บดอก ส่วนมากฝรั่งเขาย้าน ย้าน เก็บเนาะจ้ะเนาะ ทำเห็ด เดี๋ยวสิไปซื้อไก่มาต้ม <laughs> ต้มยำซดน้ำ โอ้ย คือสิแซ่บ ขอบคุณเพื่อนๆ เด้อ ที่เข้ามาให้กำลังใจป้าพร อยู่หลังบ้านพี่น้อง มื้อนี้อากาศดี อาทิตย์นี้ อาทิตย์นี้เยอรมันอากาศดีจ้ะ โชคดีเนาะ จักหน่อยก็สิเข้าหน้าฤดูใบไม้ผลิแห้งเหี่ยวหนาวเด้บาดนี้ ก็สิได้อยู่ในบ้านกันล่ะพี่น้องบาดนี้ หมู่เฮาตัด ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงกะ ทุกอย่างก็โอเคเนาะจ้ะเนาะ ป้าว่า ตัดแล้วจ้ะ ตัดแล้ว ก็รอลูกให้เพิ่นไปขับรถซะก่อนบ่ายโมง ก็จั่งสิออกไปซื้อกับข้าวเนาะจ้ะเนาะ มา ในตู้บ่มีหยังแล้วจ้ะ ก็ค่าขับรถเพิ่นก็มาแล้ว งวดแรกค่าขับรถ 700 ยูโรกว่าจ้ะ ขับได้ครั้งที่สามคือมื้อวาน บิลมาแล้วจ้ะ บิลมาแล้วงวดแรก 700 กว่ายูโร ขับ 45 นาทีพี่น้อง บ่ถึงชั่วโมง 45 นาที บ่ถึง 90 45 นั่นละ ก็มาเว้าสู่ฟังเนาะจ้ะเนาะ เบิ่งสิหยุดอยู่เท่าใด บอกเพิ่นอย่าเกินสัก 4,000 เด้อ ซั่นดอก อย่าเกิน ฟ้าว ประมาณนั้นล่ะพี่น้อง ไป เว้าไป เฮ็ดเห็ดไป พอได้มีเรื่องคุยเนาะจ้ะเนาะ ล่ะจ้ะ เอามันสิยาวไป ได้ป้าพรกราบขอบคุณหลายๆ เด้อจ้ะเด้อ ที่เข้ามาให้กำลังใจ พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้ะเด้อ เพื่อนๆ ใหม่เพื่อนเก่าเนาะจ้ะเนาะ ให้กำลังใจคือเก่าล่ะจ้ะ โชคดีมีชัย สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อจ้ะเด้อ มาเอาเห็ดไปต้มไปป่น พ้อกันคลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย